สวัสดีค่ะ มัด Anonymuch นะคะ วันนี้มาในลุคแดงๆ เพราะว่าวันที่ถ่ายทำอยู่นี้เป็นวันตรุษจีนนั่นเองนะคะ เราก็เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนเหมือนกันก็เลยมาตามเทรนด์ของเขานะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ makeup tips นะคะ beauty tips ที่เคยถามเอาไว้ในแฟนเพจนะว่าแบบอยากดูกันไหมถ้าเกิด เราจะทำเป็นคลิปสั้นๆย่อยๆนะคะ ก็มีหลายคนให้ความสนใจมาเราก็เลยคิดว่าเออไหนๆตรุษจีนเนี่ยแหละมันเป็น นิมิตหมายที่ดีแล้วกันนะคะ ในการเริ่มทำสิ่งใหม่ก็เลย วันนี้มาให้ได้ชมกันแล้วนะ วันนี้นะคะจะมาพูดก่อนที่จะไปพูดนะคะ จะให้ดูตาก่อนว่าวันนี้ตาไม่เท่ากันใช่ไหมทำไมตาข้างนี้ถึงดูมีอะไรกว่าตาข้างนี้นะคะ ก็คือคำตอบก็คือวันนี้เนี่ยขนตาบนจัดมาเท่ากัน แต่ว่าขนตาล่างนะคะ ด้านนี้ละเลี่ยนเตียนโล่งไม่ได้ปัดเลย ส่วนด้านนี้ ปัดมาแบบ ปัดมาเต็มมากนะคะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับขนตาล่างนั่นเอง ซึ่งขนตาก็มากับมาสคาร่านะคะ เป็นสิ่งที่มาคู่กัน ซึ่งมาสคาร่าตามท้องตลาดนะคะ ก็จะมีอยู่หลายแบรนด์ให้เลือกด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ curling mascara นะคะ เป็น volumizing เป็น lengthening อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะมีแบบเพิ่มความหนาความยาวความงอนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่า โฆษณาหรือว่า ad ของมาสคาร่าแต่ละตัวเนี่ยเชื่อไม่ค่อยได้ เลยนะคะ เชื่อไม่ได้เลยดีกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่นางแบบที่เขาเอามาโฆษณาเนี่ยเขาก็จะ ติดขนตาปลอมเนาะ แล้วก็มาโฆษณามาสคาร่าแบบเฮ้ยจะทำให้ขนตาหนายาวงอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ ผู้บริโภคอย่างเรานะคะ ก็เลยได้แต่เดาเอา แล้วก็แบบลองดูนะคะ ว่ามันจะเจอ มาสคาร่าตามที่บอกเอาไว้ที่เขาเคลมไว้หรือเปล่านะคะ ซึ่งก็จะมี หลายๆ ครั้งที่คิดว่าเพื่อนหลายๆคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันก็คือซื้อมาแล้วมันไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ อย่างมาสคาร่าที่เป็นเรื่องของเพิ่มความหนาแล้วก็เพิ่มความยาวเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นไปได้มากกว่ามาสคาร่าที่เป็นเพิ่มความงอนนะคะ มันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากอย่างเช่นบางทีเรา เออไปเจอมาสคาร่าที่หนาจริงแต่ว่าเนื้อค่อนข้างจะหนักนะคะ แล้วก็ปัดแล้วเนี่ยขนตาที่เราดัดมาอย่างงอนแล้วนะคะ มันก็ตกลงมาทำให้ตาของเรา แทนที่จะดูโตขึ้นนะคะ ก็ดูแบบว่าเป็นหมวยนะคะ เอ่อทีนี้ วิธีที่จะทำยังไงกับไอ้เจ้ามาสคาร่าที่ปัดและขนตาตกนะคะ ก็วันนี้อยากจะพูดนะคะถึงเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขใช่ไหม เราต้องอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เราต้องเก็บมาสคาร่าอันนั้นเอาไว้ก่อน แล้วก็ขอให้จินตนาการนะคะว่าตาเราเนี่ยเหมือนกับเป็นดอกไม้ค่ะ ช่วงตาดำแล้วก็ตาขาวนะคะ เป็นเกสร ส่วนกลีบดอกไม้ก็คือขนตาของเราที่แผ่อยู่รอบดอกไม้นั่นเองนะคะ รอบดวงตาของเรา เพราะฉะนั้นยิ่งถ้ากลีบดอกไม้นะคะ ยาว ใหญ่หนานะคะ แล้วก็อืมอะไรอีกอะแผ่ออกมากเท่าไหร่ ตาเราก็จะดูกลมโตมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ทีนี้มาสคาร่าที่เราซื้อมาแล้วปัดแล้วขนตาตก อย่างของมัดเนี่ย อันนี้คือเดจาวูนะคะ Lash Knockout อันนี้ปัดแล้วติดทนดีมากแล้วก็หนามาก แต่ว่าข้อเสียก็คือค่อนข้างจะปัดแล้วหนักนิดนึงก็คือขนตาจะตกนะคะ มัดก็เอามาสคาร่าตัวนี้มาปัดขนตาล่างค่ะ เห็นไหมเราไม่ต้องทิ้งนะคะ แล้วก็มาปัดขนตาล่างทำให้ขนตาล่างที่เราไม่ควรจะปัดแล้วงอนขึ้นใช่ไหมเราก็ควรจะปัดแล้วงอนลงแล้วก็หนานะคะ ก็จะทำให้ขนตาเราดูสวยงามแล้วก็ดอกไม้นะคะ หรือว่าดวงตาของเราจะดูกลมโตมากขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้ก็หมดแล้วนะคะ มาแชร์ทิปให้ได้ฟังกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอยากจะให้ทำคลิปเล็กๆย่อยๆแบบนี้อีก แล้วก็อืมถ้าถูกใจนะคะ ถ้าชอบก็คอมเมนต์หรือว่าไลค์หรือว่าแชร์ให้กันได้เลยนะคะ เต็มที่วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะสำหรับ Anonymuch Beauty Tips นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ